เมื่อกี้หลุดไปตัวไม่ได้ส่งสายครับ รอบนี้เลยแก้ตัวใหม่ครับ กด free spool เลยครับพอสายวิ่งวัดส่วนเลยครับนี่ครับ ช้อนก็สายกำลังสวยนะครับ กับเด็กตกปลา Air line ครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ วันนี้ตัวที่4นะครับ ก็ body ก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ เนื้อเหนียวนุ่มครับ ทรงลอยน้ำดีตี skipping ได้สบายเลยนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ เจ้าจริงสุดยอด